ทักทายตอนแลงวันพุธค่ะ หลังจากเลิกงานข้อยก็พาพี่น้องเข้ามาในป่านะคะ นี่คือป่าบลูเบอร์รี่ที่เราสิมาเก็บมื้อนี้นะคะ ก็สิหน้าตาประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ป่าสนเนาะ แถวนี้ก็มีแต่บลูเบอร์รี่เบิดล่ะค่ะนะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกคัก นี่ล่ะค่ะพี่น้อง การเก็บบลูเบอร์รี่ของข้อยก็สิประมาณนี้ล่ะ เก็บบ่ได้มืออาชีพคือเขาเจ้าเพิ่นดอก ก็สิอาศัยเวลาหลังเลิกงานหรือบ่หั้นก็มื้อวันหยุดเนาะ เข้ามาเก็บได้มื้อละ อ่า นิดๆหน่อยๆเนาะ สะสมกันไปประมาณนั้นล่ะค่ะ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ วิธีการเก็บเนาะ อันฮีหน้าฮีตาดีบักคักค่ะ ยุงหลายแรงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็สิแบบนี้เนาะ ก็เก็บแบบนี้เลยค่ะ รูดๆๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็สิเอาไปทำความสะอาดแล้วก็แพ็กแช่แข็งไว้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง